เอ้ย ใครยังไม่หลับไม่นอน มารวมตัวกันตรงนี้ด่วน นี่คือช่อง Pet TalkTan ช่องที่จะทำให้คุณรู้ว่า เบื้องหลังความน่ารักของพวกเราสัตว์โลกเนี่ย มันมีเรื่องแซบกว่าที่คิด วันนี้เราจะมาแฉ เรื่องราวจากมุมมองของใครไม่รู้ที่ต้องทนอยู่กับเจ้ามนุษย์ และเรื่องราวทั้งหมดนี้นำเสนอโดยเพนกวินตัวตึง แห่งวงการแฉ เอาล่ะครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ผมพีน้อยเพนกวินสายสืบ จะมานำเสนอเรื่องราวของมนุษย์ให้ทุกคนได้ฟัง เรื่องแรกคือเรื่องการซักผ้าของมนุษย์ คือผมไม่เข้าใจเลยนะ ไอ้ถุงเท้าเนี่ยทำไมถึงชอบซักแค่ข้างเดียว ข้างหนึ่งหายไปไหน แล้วทำไมต้องซักวนไปวนมา แล้วสุดท้ายก็เอามาใส่ใหม่ คือไม่เข้าใจ กลิ่นก็ไม่ใช่ว่าหอมนะ กลิ่นแบบโอ้โห ไม่ต้องอธิบายเลยดีกว่า นี่แหละครับคือปริศนาโลกแตกของมนุษย์ที่ผมต้องสืบ แล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องการเข้าห้องน้ำของมนุษย์ โห จะเข้าอะไรกันนักกันหนา เข้าไปทีหายไปเป็นชั่วโมง แล้วก็มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากในนั้น บางทีก็มีเสียงร้องเพลง บางทีก็มีเสียงแบบอึกทึกครึกโครม คือพวกเราสัตว์โลกเนี่ยอยากจะรู้มากเลยนะ ว่าในนั้นมันมีอะไร หรือว่ามันคือห้องลับที่มนุษย์ใช้ติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว และทำไมต้องเปิดน้ำทิ้งไว้ด้วย เปลืองน้ำเปล่าๆ พวกผมเป็นเพนกวินก็ต้องประหยัดน้ำแข็งนะ อันนี้คือเรื่องจริง แล้วบางคนก็แบบชอบใช้เวลากับโทรศัพท์ในนั้น คือห้องน้ำมันมีอะไรน่าดูขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยโยงง มาถึงเรื่องความรักของมนุษย์ โอ้ยสงวายกว่าพวกเราอีกนะ เห็นนั่งปัดซ้ายปัดขวาในแอปอะไรก็ไม่รู้ พอเจอคนที่ถูกใจก็คุยกันเสียงดังลั่นบ้าน แล้วก็บอกว่ารัก คิดถึง อยากเจอ พอเจอหน้ากันก็ไปนั่งกินข้าวด้วยกันเฉยๆ แล้วก็เงียบ ไม่คุยกัน ต่างคนต่างเล่นมือถือ แล้วก็บอกว่าความรักมันซับซ้อน คืออะไร พวกเราเพนกวินเนี่ย รักใครก็แสดงออกเลย เอาตัวไปกอด เอาตัวไปคลอเคลีย ไม่ต้องมานั่งมองหน้ากันเงียบๆ แบบนี้ มันเหมือนดูหนังผี แต่ไม่มีผีอ่ะ น่าเบื่อ แล้วบางทีก็ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันก็เอาของไปป่าทิ้ง แล้วก็งอน แล้วก็บอกว่าฉันจะไปจากเธอ แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็กลับมาใหม่ โอ้ย วุ่นวาย สงสารหัวใจแทน เรื่องกินของมนุษย์เนี่ยก็สุด คือมีอาหารเต็มตู้เย็นไปหมด แต่ก็ชอบมาถามพวกเราว่า จะกินอะไรดี จะสั่งอะไรดี คือในตู้เย็นมีของกินเยอะกว่าอาหารที่พวกเรากินตลอดทั้งปีอีกนะ แล้วก็ชอบสั่ง เดลิเวอรี่มาเยอะๆ กินไม่หมดก็เอาไปทิ้ง โหยเสียดาย บางทีเห็นพิซซ่าเหลืออยู่ครึ่งถาดแล้วก็เอาไปทิ้ง คือทำไมไม่เก็บไว้กิน พวกผมก็อยากกินพิซซ่าบ้างนะ เคยลองกินแล้วก็อร่อยดี แต่ไม่มีใครให้กิน แล้วก็ชอบบ่นว่า อ้วน ก็กินเยอะขนาดนี้จะไม่อ้วนได้ไง แล้วก็เรื่องดูทีวี คือรีโมทเนี่ยมีปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมด กดไปกดมาก็ไม่มีอะไรดู แล้วก็ชอบบ่นว่าไม่มีอะไรดูเลย แล้วก็วนกลับไปดูช่องเดิม แล้วก็ดูไปบ่นไป คือถ้าไม่มีอะไรดูก็ไปนอนสิ หรือว่าไปเล่นกับพวกเราก็ได้ ไม่ต้องมานั่งบ่น แล้วก็ชอบดูหนังเศร้าๆ ดูไปก็ร้องไห้ไป คือเรื่องจริงก็เศร้าพออยู่แล้ว ก็มาดูอะไรให้มันเศร้ากว่าเดิมต่อไปไปก็ไปที ดูพวกเราเล่นสนุกสนุกดีกว่า ดีต่อใจกว่าเยอะ เรื่องออกกำลังกายคืออะไร คือมีลิฟต์ มีบันไดเลื่อน มีรถยนต์ แต่ก็ชอบไปวิ่งบนลู่วิ่ง วิ่งไปก็เหนื่อยไป แล้วก็บ่นว่า เหนื่อย คือถ้าเหนื่อยก็หยุดสิ แล้วก็วิ่งไปดูโทรศัพท์ไป วิ่งไปก็ไม่ดูทาง บางทีก็เกือบจะล้ม แล้วก็ชอบไปยกเหล็กอะไรไม่รู้ ยกไปก็หน้าดำหน้าแดง คือถ้าไม่สบายก็ไปหาหมอสิ ไม่ต้องมาทรมานตัวเองแบบนี้ พวกเราเนี่ยแค่วิ่งหนีหมีขับโลก ก็เหนื่อยจะแย่แล้ว ไม่ต้องมาวิ่งในที่ที่ปลอดภัยแบบนี้หรอก แต่ถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีพฤติกรรมแปลกๆ ไปบ้าง แต่ก็ต้องยอมรับว่าโลกของพวกเราก็ไม่ได้สวยงามเสมอไป บางทีก็มีพายุหิมะโหมกระหน่ำ บางทีก็เจอพายุแรงจนแทบจะปลิวไปกับลม แต่สุดท้ายพวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันช่วยกันเหมือนครอบครัว และที่สำคัญถึงแม้จะมีเรื่องวุ่นวายมากมาย แต่เราก็ยังได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ อย่างแสงเหนือที่สวยงามแบบนี้ ในที่สุดพวกเราก็เข้าใจแล้วว่า บางทีความวุ่นวายในชีวิตมนุษย์ ก็อาจจะทำให้พวกเขาลืมความสุขเล็กๆ น้อยๆไป พวกเราก็เหมือนกัน บางทีก็มัวแต่หาปลาจนลืมที่จะสนุกกับชีวิต แต่สุดท้ายพวกเราก็มีกันละกัน มีเพื่อนมีครอบครัวที่จะทำให้ทุกวันมันสนุกและมีความสุข ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แค่มีเพื่อนข้างๆ ทุกอย่างก็ดีขึ้นได้ และนี่คือทั้งหมดที่พวกเราอยากจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวจากมุมมองของสัตว์โลกที่อาจจะดูแปลกไปบ้าง แต่ก็มาจากใจจริง สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบเรื่องราวจากมุมมองของพวกเรา อยากให้กำลังใจแก๊งเพนกวินป่วนโลก ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Pet Talk Tan ของพวกเรา กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ ครั้งหน้าพวกเราจะมาแชร์ใคร ต้องรอติดตาม แล้วเจอกันใหม่ครับ ไปละ